ถ้าไม่อยากถูกเสียค่าปรับจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับคนที่ทำบ้านเช่าอยู่ อย่าลืมเช็คสิ่งนี้นะคะสำหรับคนที่ทำบ้านเช่าอยู่ และเป็นเจ้าของบ้านเช่าหลังที่สองเป็นต้นไป แต่ไม่ได้รับเอกสารจากหน่วยงานราชการเพื่อให้ไปเสียที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง คุณสามารถที่จะเช็คหรือว่าตรวจสอบได้ดังนี้ โดยครูฮันน่าจะยกสองตัวอย่างนะคะ ก็คือเคสที่หนึ่งทางราชการส่งเอกสารมาให้เราจริงๆ แต่ว่าเราไม่ได้รับเอกสารตรงนั้น ซึ่งอาจจะเกิดจากผู้เช่าไม่ได้เก็บไว้ให้เรา หรือว่าไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็ตาม มันเลยทำให้เราไม่มีเอกสารเพื่อไปจ่ายค่าภาษีตรงนั้น เราสามารถเช็คได้ดังนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะไปที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่บ้านเช่าเราอยู่ โดยเราก็ไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่ แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ว่าเราชื่ออะไร ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปค้นหาข้อมูลตรงนั้นมาให้เรา ในข้อมูลตรงนั้นมันก็จะมีบ้านทุกๆหลังที่เราเป็นเจ้าของอยู่ เขาก็จะเช็คได้ว่าหลังไหนที่เราจ่ายไปแล้ว หลังไหนที่เรายังไม่ได้จ่าย ถ้าสำหรับหลังไหนที่เรายังไม่ได้จ่าย เราก็สามารถที่จะจ่ายเพิ่มเติมได้ สำหรับเคสที่สองก็คือทางราชการไม่ได้ส่งเอกสารเพื่อแจ้งเราจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะในเคสของตกหล่นหรือว่าไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม เราก็สามารถที่จะเช็คได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็คือเราก็ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขตเหมือนเดิมนะคะ โดยมีการแจ้งชื่อกับเจ้าหน้าที่สำหรับเคสนี้มันอาจจะเกิดจากที่บางครั้งบ้านหรือว่าคอนโดตรงนั้นมีอยู่จริง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเพื่อบ่งบอกว่าเราเป็นเจ้าของ มันอาจจะเกิดการตกหล่น หรือว่าในระบบมันไม่มีชื่อเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ทางราชการไม่สามารถที่จะส่งเอกสารมาหาเราได้ ดังนั้นสำหรับเคสนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการขอโฉนดที่ดินของบ้านเช่าของเราที่มีชื่อเราอยู่ที่ด้านหลังโฉนดตรงนั้นนะคะ เพื่อเอาไปยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของบ้านจริงๆนะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการคีย์ข้อมูลไปเพิ่มเติมในระบบให้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะจ่ายภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างได้นะคะสำหรับเคสนี้นะคะ บางกรณีทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะอนุโลมให้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีการคีย์ข้อมูลเข้าระบบก่อน แล้วให้เราไปจ่ายภาษีแล้วก็ที่ดินในปีหน้าได้นะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดเคสไหนเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ได้รับเอกสารจริงๆ ครูก็อยากให้ทุกคนนะคะ อย่านิ่งนอนใจ พาตัวเองไปที่สำนักงานเขต แล้วก็ไปเช็คข้อมูลให้แน่ชัดให้ชัวร์ว่าด้วยสาเหตุใดที่เราไม่ได้รับเอกสารแจ้งให้เราไปจ่ายภาษีที่ดิน แล้วก็สิ่งปลูกสร้างตรงนั้นนะคะ ก็ให้รีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่จ่ายภาษีตรงนี้นะคะ ที่แน่ๆเลยเราต้องเสียค่าปรับนะคะ แล้วก็มันอาจจะทำให้เราผิดกฎหมายได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ